ปัญหาของมันคือ ตัวใบปัดเก่าเนี่ย ตัวใบปัดเก่าเนี่ย ตัวยางอ่ะมันแข็งแล้วเวลาที่เราปัดมาเนี่ย มันจะสะดุด ตึ๊ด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 เวลาที่เราปัดน้ำฝนไปด้วยแล้วขับรถไปด้วยเนี่ยเสียงมันจะน่ารำคาญมากนะครับแล้วก็บางคันเนี่ยมันกระเทือนจนกล้องติดรถยนต์เนี่ย แจ้งว่ามันมีเหตุฉุกเฉินเลยเพราะว่ามันสะเทือนที่กระจกหน้า ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนไอ้ตัวใบปัดใหม่แต่วิธีการเปลี่ยนใบปัดใหม่เนี่ย ของเจ้ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยใบปัดมันจะ หลบลงไปอยู่ใต้ขอบฝากระโปรงเดี๋ยวไปดูตัวนู้นตัวนู้นจะเห็นชัด ตัวเนี้ยเวลาที่เราโยกขึ้นมาเนี่ย มันจะมาชนกับตัวรถ เนี่ย ถ้าเราต้องการเปิดก้านปัดเนี่ยค้างขึ้นไปเนี่ยมันมีวิธีเดี๋ยวมาดูกัน
เจ้าก้านปัดตัวใหม่ที่เราสั่งมานะครับเป็นของกามาโต้นะครับอันนี้ก็เป็น แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าตัวนี้ส่งจากมาเลเซียนะครับเรื่องของเรื่องนะครับผมสั่งตัวก้านปัดน้ำฝนของอีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำเลยแหละสีชมพูสั่งไปแล้วสามสิบวันก็ยังไม่ยอมส่งยกเลิกคำสั่งซื้อผมสั่งใหม่ก็ยังไม่ส่งอยู่ดีบอกจะส่งเป็น คิว สอง น่าจะราวๆอีกสามสิบวันก็เลยยกเลิกรายการนะครับแล้วก็มาเจอเจ้านี้ส่งเร็วเจ็ดวันเราก็ได้ของแล้ว
กามาโตะนะครับ เป็นการปัดน้ำฝนตัวนี้ สั่งผ่าน Shopee นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนเจ้า ORA GOODCAT เนี่ย เปลี่ยนยังไงแล้วเปลี่ยนง่ายไหมมาดู
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูวิธีทำให้ตัวก้านปัดน้ำฝนน่ะมันค้างอยู่ด้านหน้า สำหรับกรณีที่เราจอดรถแล้วเราอยากจะยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นหรือ เราอยากจะเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะครับ โดยที่เราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ชนกับตัวรถด้านหน้า เราจะยกก้านให้มันค้างแบบนี้ อ่า ทำยังไงสำหรับ รถที่เป็นรถไฟฟ้า นะครับสำหรับตัว ORA GOODCAT นะเดี๋ยวเข้าไปดูในรถ อ่า ตอนนี้ผมเอาก้านลงตามปกติไปเรียบร้อยละ นี่ก้านลงไปเรียบร้อยละ ผมทำให้รถทำงาน ตอนนี้รถ ready ละพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเรา กระดกก้านตัวนี้ เมื่อเรากระดกก้านตัวนี้ กระดกขึ้นมาหนึ่งครั้ง มันจะฉีดนี่ฉีดแบบนี้ ฉีดน้ำกระจกขึ้นมา ฉีดกับน้ำกระจกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วปัดน้ำฝนก็จะทำงาน ทีนี้เราต้องการให้มันค้างนะครับเราต้องการให้มันค้างทำยังไง ก็ตัดไฟมันก่อน เสร็จแล้วโยกก้านตัวนี้ค้างไว้
กำลังจะเข้าสู่โหมดการบันทึกวิดีโอเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอด
อืม ก้านปัดมันก็จะโผล่ขึ้นมา ก้านปัดมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวผม ready ให้รถทำงาน อ่าผมให้รถทำงานละ ก้านปัดมันลงไปตามปกติละ คราวนี้ดับเครื่อง กดตัดไฟ ยกก้านค้างไว้
กำลังจะเข้าสู่โหมดการบันทึกวิดีโอเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอด
อ่า มันจะขึ้นมาค้างแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเจ้าใบปัดกันได้ละ เดี๋ยวเราไปดูใบปัดกัน เจ้าก้านปัดที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นของ กามัตโตะนี่กามัตโตะ ยี่ห้อนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแหละ แต่ทดสอบสั่งมาใช้ ของเจ้า ORA GOODCAT นะครับ นี่ มันก็จะมีไซส์บอกมา เป็นตัวยาวเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว ตัวสั้นคือ สิบหก นิ้วนะครับ แพ็กเกจของมันจะเป็น สอง ตัวแบบนี้ ใบปัดตัวนี้มัน ใบปัดตัวนี้คือใบปัดแบบซิลิโคน นะครับ แล้วก็จะมีหัวยึดของ ORA GOODCAT มาด้วย เดี๋ยวไปดูกัน
ตัวใบปัดนะครับก็ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ใบปัดก็จะมียี่ห้อของมันมาด้วยยี่ห้อมาแบบนี้ ไซส์ก็ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ นี่ ใกล้เคียงกันเลยเดี๋ยวเรา ตอนติดเราก็จะถอดตัวกันซิลิโคนนี้ออก แล้วก็หัวยึดเป็นหัวแบบนี้เดี๋ยวมาประกอบดูก่อนเวลาติด เราก็จะเอาด้านที่มันใหญ่เนี่ยไว้ด้านนี้นะครับตามรูปแบบของเดิมเลยของเดิมด้านที่มันใหญ่อยู่ด้านนี้ นี่ อ่าโอเค ตอนประกอบหัวหัวตัวนี้ ก็เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ เสียบแล้วกดเข้าไปตรงๆนี่ เข้าละ ทีนี้มาดูตัวเก่า ตัวเก่าเวลาถอด ก็กด แล้วดึงออก ออกนี้เลย กล่องไว้ก่อน เอาตัวใหม่มาเสียบ ดูว่าได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็ต้องแปลงขา นี่ ของใหม่ ใส่เข้าไปเลยไม่ได้แปลงอะไร จะถอดซิลิโคนออก วางแนบไป หนึ่งก้าน เดี๋ยวไปดูก้านนู้นบ้าง ก้านนู้นก็ประกอบก่อน สำคัญนะครับตัว ตัวหัวยึดเนี่ย มันต้องได้กับตัวก้าน โอเค เราก็เอาโลโก้มันขึ้น ก็ประกอบขาเหมือนเดิม กด ล็อก เรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้ว ถอดของเก่าออกก่อน ถอดของเก่าออก ตัวใหม่ ก็ สวมเข้าไป เข้าล็อกเรียบร้อย เอาซิลิโคนออก ปล่อยวาง ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวก็ไปลองเทสดูว่าใช้งานได้ไหมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านนอกก่อน ครับของเดิมเราปัดแล้วยางมันแข็งแล้วมันจะกระแทกตึ๊ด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 ของใหม่อ่ะมันจะรีดกระจกรีดน้ำออกทั้งหมดเดี๋ยวผมฉีดน้ำแล้วดูดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันรีดน้ำออกหมดไหม ส่วนองศาของใบปัดปัดได้ถึงข้างบน นะครับ ก็ค่อนข้างสะอาด เดี๋ยวจ่อให้ดูใกล้ๆตอนฉีด เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนของเจ้า ORA GOODCAT นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรถกันว่าเวลาปัดแล้วเนี่ยมันใสกิ๊กจริงๆหรือเปล่า อ่าตอนนี้ผมอยู่ในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปัดน้ำฝนตอนที่เราอยู่ในรถบ้างว่า เห็นภาพเป็นยังไง นี่ ฉีดน้ำนี่ นะ ปัดใส่ ใส่กริปเลย ใส่กริปเลยเวลาปัดขึ้นมานะครับ ดังนั้นเวลาใช้ตัวใบปัดน้ำฝนนะครับ หลังๆเนี่ยผมถึงเลือกเป็นใบปัดที่เป็นซิลิโคน เนื่องจาก ใบปัดที่เป็นซิลิโคนเนี่ยมันสามารถทนต่อความร้อนได้ดีกว่า แล้วเวลามันปัดตัวกระจกเนี่ยมันจะชิดแนบกระจกแล้วก็มีความ ยืดหยุ่นได้ดีกว่าตัวยางธรรมดา นะครับ ก็อันนี้ก็ ฝากไปใช้กันว่าเออเราใช้ใบปัด ใช้ตัวรถมานานแล้วใบปัดน้ำฝนเสื่อมอย่าไปทนอยู่กับมัน สั่งแล้วเปลี่ยนใหม่เลย นะครับ จะเป็นใบปัดแบบไหนก็ได้ เราเปลี่ยนใบปัดถูก เราก็สามารถเปลี่ยนได้บ่อย แต่ถ้าเราใช้ใบปัดแพงๆ ก็ต้องดูความสามารถของใบปัดนั้นว่าใบปัดนั้นเขาเคลือบสารด้วยหรือเปล่า เพราะใบปัดบางยี่ห้อเนี่ยเขาเคลือบสารกันน้ำด้วย พอเราปัดมาปุ๊บสารมันก็ไปเคลือบอยู่ที่กระจก แต่ตัวแพงที่ผมสั่งมาแล้วมันไม่ได้เนี่ย อันนี้เจ็บใจ จริงๆก็อยากใช้ยี่ห้อนั้น เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเป็นยี่ห้อนั้นบ้าง ตอนนี้เราใช้ตัวนี้กามาโตะ ใช้ดี สั่งก็สัปดาห์เดียวของมาแล้ว อันนู้นเดือนหนึ่งยกเลิกคำสั่งซื้อซะอย่างนั้น ต้องสั่งใหม่ พอสั่งใหม่บอกเป็น คิว สอง คิว สอง ก็คงรออีก สามสิบ วัน ตายพอดี เป็นหน้าหนาวแล้วไม่ต้องใช้ใบปัดน้ำฝนละ ใช้ฮีเตอร์แทน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ